มาครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน เกมใหม่นะครับเพิ่งจะลองโหลดไปดูเห็นรูปภาพมันน่ากลัวดี เกมนี้ชื่อ DV อะไรสักอย่างนะครับ ดูแล้วมันน่าจะน่ากลัวดีนะครับ โอ้โห
เกมผีไง
เกมผีหรือเปล่าเนี่ยน่ากลัวจัง โอ้โห ระดับ hard เลยนะครับ ความยากระดับสุด จัดไป จะตื่นเต้นแค่ไหนนะครับ มาดูครับ วันที่1นะครับ โอ้โห ภาพน่ากลัวจังเลย โอ้โห
เมื่อไหร่ผีจะออกมาคะลุงจ๋า
นี่ไงคะดู นี่ไงคะดูสิลูก
ลุงจ๋าผีจะเปิดประตูออกมาเมื่อไหร่
ก็นี่ไง เดี๋ยวลุงจะพาไปหาผีนี่ โอ้โห ดู
โอ้
เดินไป เปิดประตู โอ้โห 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 เปิดประตูอีก เปิดประตูอีก โอ้โห อะไรมันจะลุ้นขนาดนี้ เอาประตูนี้เปิดไม่ได้ครับ ออกไป ออกไป โอ้โห ทำไมดูมันน่ากลัวจังวะ แผนที่อะไรก็ไม่มีนะครับเนี่ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห มีอะไรไหม ไม่มี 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 อ๋อ ไปที่แคบๆ ไปดูซิ
ผี
เฮ้ย
ลุงจ๋าผีอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง ก็กำลังจะไปหาอยู่เนี่ยลูก เอ้ย กล่องอะไรไปดูที่กล่องอะไร
เมื่อกี้ลุง เห็นอะไร
ลุงก็ยังไม่รู้เลย
เมื่อกี้ทำไมถึง แบบเนี้ย
ก็นึกว่าผี แต่ว่ามันไม่ใช่
หนูบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ผี
อ่าฮะ เข้าไปดูข้างในครับ ข้างในครับ เตียงอะไรเนี่ย อ๋อ แอบดูใต้เตียง ไม่มีอะไร
เมื่อไหร่ผีจะมา
ยังไม่รู้เลยค่ะ ก็เนี่ย ไปดูเรื่อยๆ โอ้โห ห้องอะไรเนี่ย โอ้โห มีเครื่องดนตรีด้วยโคตรหลอนนะครับ โอ้โหมีเด็กแหลมๆมีกระหัก
ห้องมืดมืดมันจะมีผีอยู่ไหม
ใช่อย่างน่ากลัวนี่คืออะไรเฮ้ย เฮ้ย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  คืออะไร
ผี
เฮ้ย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  กดสวิตช์อีกทีสิ อุ้ยตกใจ อุ้ย อุ้ยอุ้ย ตกใจจังเลย